สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน <coughs> กล่องสุดท้ายแล้วกล่องนี้ ในหมวดงาน IC เนาะ ซึ่งเกี่ยวกับการโอนวัสดุ ซึ่งเราจะใช้คำว่า transfer นะ โอนย้ายวัสดุ transfer การโอนย้ายวัสดุก็คือการโอนของจากโปรเจกต์หนึ่ง ไปอีกโปรเจกต์หนึ่ง เช่นของ อยู่ที่โปรเจกต์เรา เราจะโอนกลับไป store อันนี้คือการ transfer นี่คือการย้ายจากโปรเจกต์หนึ่งไปอีกโปรเจกต์หนึ่งคือการ transfer นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เวลาทำ transfer เข้าที่เดิม IC เราก็เข้าโปรเจกต์ตัวเอง สมมุติเป็น 053 ปุ๊บ step การทำ transfer คล้ายๆกับการทำ issue จำได้ไหม issue คืออะไรก่อน issue คือการตัดเบิกวัสดุใช้ในไซต์งานตัวเอง issue คือการตัดเบิกวัสดุเพื่อใช้ในไซต์งานตัวเอง อันนั้นไปดูอีกคลิปหนึ่งนะ วันนี้จะทำ transfer คือย้ายของจากไซต์งานตัวเองไปให้ไซต์งานอื่นนะครับ step คล้ายๆกันคือ 1 เราต้องทำใบขอเบิกก่อน ผมจะใช้คำว่าใบจองแล้วกัน เราต้องทำใบจองก่อนตรงนี้ เอกสารขอเบิกวัสดุ เสร็จปุ๊บ พอทำใบจองเสร็จปุ๊บ ได้รับการอนุมัติปุ๊บ เอาใบจองนั้นเนี่ย ไปโอนวัสดุตรงนี้ เอาใบจองนั้น ดึงมาโอนวัสดุตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลย เรามาดูก่อนว่าของของเรามีอะไรบ้าง จะได้สมมุติเหตุการณ์ จะโอนของนิดนึง เราโอนอะไรดี สมมุติว่า store เขาทวงคืนสเกนสมมุติเหตุการณ์นะ store ทวงคืนสเกนบอกว่าเฮ้ยสเกน store หมด ของไซต์งานเธอมีอะไรบ้างของเรามีวิธีการอ่านยังไง สเกน7หุ่น เราเคยได้รับมา4ตัว ยังไม่เคยส่งให้ใครเลยเห็นไหมอันนี้คือส่งนะ2กับ3ยังไม่เคยส่งให้ใครเลย แล้วก็ยังไม่มีคนจองด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใน store เราก็เลยเหลือสเกน7หุ่น4ตัว สเกน3/4คือ6หุ่นก็เหมือนกันเคยได้รับมา4ตัว ไม่เคยส่งให้ใครเลยและก็ไม่มีใครจองอยู่ด้วยก็เลยเหลือสเกนใน store เรา4ตัว สมมุติเหตุการณ์ว่าเราจะส่งสเกนทั้ง2ขนาดนี้กลับ store ต้องทำยังไง ทำอย่างนี้นะครับเริ่มเลย ไปทำใบจองก่อนเข้าตรงนี้ พอเข้าปุ๊บเนี่ย ประเภทเอกสารถ้าเป็น transfer ต้องเปลี่ยนตรงนี้จาก issue เป็น transfer ด้วยนะครับ ปึ้งพอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้มาเลยว่า จะ โอนย้ายของไปให้ใคร ให้โปรเจกต์อะไร to project อะไร อันนี้คือเราจะโอนให้ใครใส่ตรงนี้ อ่ะสมมุติว่า store เรียกคืน เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะโอนให้ store เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลือกเป็น store โอนให้ store ปึ๊บ อ้างอิงใครเป็นคนทำก็ใส่ไป remark ตรงนี้ก็ใส่ว่ารายละเอียดคืออะไรอ่ะ store เรียกคืนสเกนทั้งหมดก็ว่าไปอะไรเขียนไปตรงนี้เนาะ อ่ะเข้าไป material list เพื่อไปเพิ่มรายการที่จะโอน กดเพิ่ม ตึงมันก็จะขึ้นมาว่าของของเราตอนนี้มีอะไรบ้าง เราจะโอนสเกนทั้งหมดคืน store เราก็ติ๊กไปก่อน 2 อัน มี 2 อันที่เราจะคืนถูกไหม กดยืนยัน มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้ว เราก็กดเข้าไป ตึง เมื่อกี้เรารู้ว่าสเกนแต่ละตัวเราต้องโอนคืน 4 ตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เขียนเลย 4 area code ตรงนี้คือการโอนย้าย เพราะฉะนั้นต้องเลือก transfer เพราะเราจะโอนไปให้โปรเจกต์อื่น เราต้องเลือกเป็น transfer นะครับ cost code ก็คือใส่เป็น cost code เวลาที่เรา ใช้เบิกของกับ store อะ cost code เดิมอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น M โปรเจกต์นี้เขาเป็นเข็มแก๊ปเนอะต้องเป็นหมวด 4 M 402แล้วเสร็จนี้อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ยกก็คืออันนี้ เนาะอุปกรณ์ยก กด ตรงนี้ to project อะไรเนี่ยมันจะดึงมาให้เองจากที่เราทำแผ่นข้างหน้าเห็นไหมโอนไปให้ใครโอนไปให้โรงงาน ตรงนี้มันจะดึงมาเองนะ to cost code อะไรตรงนี้ให้ใส่เหมือนกันนะครับ ใส่เหมือนกันก๊อปตรงนี้มาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ จบเสร็จแล้วหนึ่งรายการ ไปถัดไปกดถัดไปตรงนี้ก็ได้ ปึ้ง อันนี้เป็นสเก็ต7หุ่นอ่ะเราก็รู้ว่าเราต้องส่ง 4 ตัวแล้วก็ใส่ 4 area code ก็ใส่ transfer เพราะเราจะโยนโอนย้ายระหว่างโปรเจกต์ cost code ก็เหมือนเดิม กดเหมือนเวลาที่เราเบิกของเราใช้ cost code อะไรเบิกของเราก็กดเหมือนเดิม M 402 แล้วก็อุปกรณ์ยก อันนี้ปุ๊บ เสร็จ ตรงนี้ใส่อันเดิมก็ก๊อปอันนี้มา ตึ๊บ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใบจอง เพราะฉะนั้นอันนี้ ใบจองนี้ บอกอะไรเราบอกว่าเราอยู่โปรเจกต์นี้กำลังจะ transfer ของ ให้กับโรงงานสาย3 ของที่จะ transfer มี 2 รายการคือสเกน6หุนจำนวน 4 ตัว และสเกน7หุนจำนวน 4 ตัว แค่นี้เองเสร็จแล้วก็กด save แล้วก็กดส่งอนุมัติ อย่างที่บอก loop การอนุมัติเนี่ยผมยังไม่ได้เซตว่าจะให้ใครอนุมัติ อาจจะให้ผู้ประสานเป็นคนอนุมัติ อาจจะให้นายช่างเป็นคนอนุมัติ แต่ณที่นี้เดี๋ยวผมเป็นคนอนุมัติเองก่อน นะก็ส่งอนุมัติตามนั้น ก็จะได้เอกสารเป็นใบจองขึ้นมาอันหนึ่งว่าเนี่ย จองแล้วนะ เตรียมโอน ผมก็ไปอนุมัติเอกสารให้ก่อน สมมติผมมาตรวจเอกสารปุ๊บ เช็คปุ๊บปุ๊บอนุมัติปั้งโอเค ใบจองนี้มีลายเซ็นแล้วพร้อมโอน เราไปดูความเปลี่ยนแปลงใน Material Balance ของเรา จะสังเกตได้ว่าสเกน2ตัวนี้ มีใบจองมาแปะแล้วเห็นไหม อ่านทีละบรรทัด ความหมายคือ สเกน6หุน เคยนำเข้า store ของเราทั้งหมด 4 ตัว ยังไม่เคยให้ใครเลยก็คือ 0 ตัว แต่ตอนนี้มีใบจองมาแปะแล้ว 4 ตัว มีใบจองมาแปะแล้ว 4 ตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้ balance อ่ะก็คือควรจะเหลือ 0 ตัว เพราะว่า 4 ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของมันนะ 4 ตัวนี้มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวพอเวลาเราโอนเสร็จปุ๊บเนี่ย เลขตรงนี้มันก็จะมาอยู่คอลัมน์2แทน คอลัมน์2แปลว่า ตัดออกไปแล้วคือโอนไปแล้ว คอลัมน์3คือมีคนมาจอง อ่ะเรามาดูกันว่าเวลาโอนไปแล้วจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือใบเตรียมโอนวัสดุที่มีคนเซ็นแล้ว อันนี้ก็คือจบ <coughs> อ่ะ เราเข้า IC ครั้งหนึ่ง เลือกโปรเจกต์ตัวเอง เสร็จปุ๊บ เราทำใบจองเสร็จแล้ว เราเอาใบจองนั้นมาโอนวัสดุที่ตรงนี้กดเข้า กด left document เพื่อดึงใบจองที่อนุมัติแล้วขึ้นมา นี้ใบนี้ใช่ไหม store เรียกคืนสเกนทั้งหมด เบอร์จองเบอร์นี้ double click เติบ มันก็จะขึ้นมาข้อมูลก็เหมือนเมื่อกี้คือใคร จะโอนของให้ใคร อันนี้ก็คือบางขุนเทียนบ้านแพ้วจะโอนของให้โรงงานสาย3โอนอะไรก็มาดูตรงนี้ สเกนนู่นสเกนนี่อะไรก็ว่าไป ถ้าจะโอนแล้วเช็คของโอเค พร้อมโอนกด save ถ้ากด save ตรงนี้ ของจะถูกตัดออกจากสต็อกเราทันที อีกทีหนึ่งนะ ถ้ากด save ตรงนี้ปุ๊บ ของจะถูกตัดออกจากสต็อกเราทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจว่าอันเนี้ยจะโอนคืนแล้ว โอนในระบบคืนโรงงานและกดเลย เขาก็จะถามว่าคุณกำลังจะโอนของให้กับโรงงานแล้วนะ ยืนยันไหม ก็ยืนยัน เพราะเราจะโอนแล้ว พอโอนเสร็จแล้วก็จะได้เป็นเอกสารใบโอน T คือ transfer ใบโอน ก็ปริ้นออกมาได้ ในเอกสารมันก็จะเขียนว่า ใบโอนวัสดุนะ โอนจากโครงการไหน ไปโครงการไหน โอนอะไรบ้าง กี่ตัว บางคนก็จะมีสิทธิ์เห็นราคา บางคนก็จะไม่มี อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ หน้าตามันอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย อันนี้ก็คือเป็นการจบการโอน จบแล้วนะ อันนี้คือเสร็จแล้ว ก็ปริ้นใบนี้มาเก็บได้ ถ้าเราจะเช็คว่าของมันออกจาก store เราหรือยัง ให้ไปดูที่ไหน ให้ไปดูที่ Material Balance กดเข้าไปดูได้ เห็นไหมว่าตอนนี้สเกน 4 ตัวนั้นเนี่ยถูกตัดออกไปแล้ว เลข 4 มาอยู่ที่คอลัมน์ 2 แล้ว เมื่อกี้มันอยู่คอลัมน์ 3 ใช่ไหมคือมีคนจอง แต่ตอนนี้มันออกไปแล้ว มันถูกโอนออกไปแล้ว นั่นคือความหมายของคอลัมน์ 2 เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านคอลัมน์นี้เราก็จะอ่านว่าสเกน 6 ขุน เคยเอาเข้ามาใน store 4 ตัว ถูกโอนออกไปแล้ว 4 ตัว อันนี้อาจจะเป็นโอนหรือว่าเบิกใช้ในโครงการก็ได้นะ คือเอาออกจาก store ไปแล้วอะไม่ว่าจะ transfer หรือ issue อะไปแล้ว 4 ตัว เข้ามา 4 ใช้ไปแล้ว 4 หรือโอนไป 4 มันก็เลยไม่เหลือใช่ไหม balance มันก็เลยเป็น 0 ก็คือไม่มีแล้วใน store หมด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราได้ทำการ transfer ที่ 4 ตัวนี้สำเร็จแล้วก็คือจบ สามารถกดเวลาที่มันมีขีดตรงนี้สามารถกดดูได้นะครับว่าเอกสารตัวไหนที่ทำให้เกิดเลข 4 ตรงนี้ขึ้นมาได้กดดูได้เนี่ย อันนี้มันก็จะกดดูได้ว่าไอ้4ตัวที่เรา transfer เมื่อกี้เกิดจาก transfer หมายเลขนี้ ก็เราก็เอาหมายเลขนี้ไปดูได้เนี่ย transfer หมายเลขเมื่อกี้ transfer ไป 4 ตัวนะ อะไรก็ว่าไป store เรียกคืนสเกนทั้งหมด ก็เป็นการจบการ transfer ครับ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้หรือพิมพ์ในไลน์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้